กันโคลนซุ้มล้อเข้าไป ตัวนี้ อันนี้ช่างสอนวิธีการติดตั้งไปแล้วเนาะเมื่อเช้ามีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งว่า อยากใส่อ่ะใส่แล้ว มันเป็นยังไง มันกันได้ดียังไงเดี๋ยวช่างพาไปดูเนาะเนี่ยก็ถ้าเราไม่ใส่เนาะมันก็จะเห็นเป็นขาวๆแบบนี้เสร็จแล้วพวกขี้ดินมันก็จะเข้าไปอยู่ใน กระเด็นเข้าไปข้างในเขาเรียกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเราเห็นคัสซีมันเนาะเราเห็นคัสซีนะจำไว้ก่อนตอนแรกเนาะมันเห็นคัสซีแบบนี้เดี๋ยวเวลาเราใส่ปิดไปปุ๊บมันก็ ขี้ดินมันจะไม่กระเด็นเข้าไปข้างในนะมันจะไม่กระเด็นเข้าไปข้างในละมันก็จะโดนกันแล้วก็เวลาเราล้าง เวลาเราล้าง ทำความสะอาดมันง่ายเพราะว่า แผ่น พลาสติกที่ช่างใส่ไว้ให้มันจะกันแล้วมันไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรล้างง่ายล้างง่าย เนี่ยพอใส่ไปแล้วมันจะเป็นดำๆแบบนี้เห็นไหมเวลาใครที่ชอบล้างรถเอง ใครที่ชอบล้างรถเองก็ เช็ดง่ายทำความสะอาดง่ายส่วน ไปร้านล้างรถมันก็ง่าย มันแล้วมันจะไม่คราบมันจะไม่ฝังอยู่ด้านในเนาะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้